สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Huawei Y Max นะคะ ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนจอนะคะ อันนี้จะเป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ นี่นะคะ นี่เช็คทัชสกรีนนะคะ ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ ต่อไปสีจอ สีจอ สีจอไม่เพี้ยนไม่ขึ้นเส้น สีจอไม่ซีดนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ต่อไปชาร์จไฟนะคะ อันนี้ชาร์จไฟเข้านะคะ อันนี้สัญญาณซิมขึ้นนะคะ ก็ ต่อไป Wi-Fi ใช้ได้นะคะ ต่อไปปุ่มล็อก ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ต่อไปปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ ตัวเครื่องสั่นนะคะ ต่อไปเช็คสแกนหน้านะคะ สแกนหน้าได้นะคะ ปลดล็อกแบบสแกนหน้า ปลดล็อกแบบสแกนหน้าได้นะคะ ต่อไป วิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลังได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้นะคะ ต่อไปแฟลชนะคะ แฟลชใช้ได้นะคะ ต่อไปบันทึกเสียง เช็คบันทึกเสียง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงได้ยินนะคะ ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่าง เซ็นเซอร์ตอนโทรดับ
บริการยกเลิก SMS ดอกจัน 136 รอเรือค่ะ
ลำโพงบนได้ยิน
เช่น ข่าว ดูดวง และอื่นๆ กด 2 ยกเลิก SMS สิทธิพิเศษจาก AIS กด 3
ลำโพงล่างใช้ได้ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ